สวัสดีครับ พบกับผม jes channel เช่นเคยนะครับ วันนี้ขอพูดภาษาเหนือเด้อ อ่าวันนี้จะมาเนี่ยอ่าอย่างก็อ่า ไอ แก๋งผักหละใส่เห็ดเนาะครับเนาะ ก็ มันก็ยากมันยากตัวใดเนาะครับเนาะมันมีก็มี พริกแห้ง หอมแดงกระเทียมกะปิ ปลาห้า แล้วก็ ส่วนผสมก็คือมี แล้วแต่คนชอบคนจะใส่เนาะแต่ผมจะใส่เห็ดหูหนูตัว เห็ดเห็ดขอนเห็ดขอนนุ่มนะครับอันนี้ผมจะใส่นะ แล้วก็จะมีผักละผักละผักละครับผักละ อันนี้ก็ เป็นปลาแห้งนะครับผมเอาไปแจ่น้ำมาแล้ว มันก็เลยเปื่อยไปหน่อยอันนี้ไม่ใช่ปลาแห้ง แถว แถวเหนือบ้านเฮานะครับนี่ผมไป ผมอยู่กรุงเทพผมซื้อปลาแห้งแถวกรุงเทพเนี่ยครับมันน่าจะเป็นปลาเค็มเนี่ยแต่มันเป็นปลาแห้งผมก็เลยเอามาใส่นะครับผม อ่าโอเค เดี๋ยวมาดูการตำเครื่องก่อนนะครับเนาะโอเคครับผม มาครับ เครื่องที่เรา เตรียมไว้เนาะอันนี้พริกแห้งอย่างนี้เนาะใส่ลงโคกหมดเลยครับ ใส่ไปเลยตำพวดเดียวจบเลยครับผม โอเคตามเลยครับตำเลย พริกแกงของเขาต้องล้ำเนี่ย ปอแล้วครับตำออกมาประมาณนี้ก็ปอเลยนะครับผม เดี๋ยวเขารอไป รอไปแกงเนาะครับเนาะครับ เดี๋ยวไปพอกันแกงกันเนาะครับเนาะ โอเคครับผม ตอนนี้ได้เวลาเอาน้ำลง หม้อนะครับน้ำลงหม้อ ใส่ไป ใส่ไปพอประมาณนะครับผม ว่าอาหารเยอะประมาณไหนเราก็ใส่ไปประมาณนั้น แต่ผมว่าน่าอีกนิดหน่อยน่าอีกนิดหน่อย เกือบหมดขวดนะขวดใหญ่นะครับ โอเค รอน้ำเดือดนะครับรอน้ำเดือด โอเคครับ ตอนนี้ได้เวลาใส่ปลาแห้งแล้วเด้อ เมื่อกี้ขอขอโทษตัวเด้อเมื่อกี้เผลอไปพูดภาษากลางเฉยเลย <laughs> ลืม โอเค ใส่ปลาแห้งครับใส่ปลาแห้ง ปลาแห้งนี่เขาแจ่น้ำไว้นะครับเนี่ย ใส่ไปเลยครับ น้ำเดือดใส่ไปเลย หอมเปื่อยเดี๋ยวเขาจะมาใส่พริกที่เขาตำไว้นะครับเนาะ โอเคครับ ตอนนี้น้ำเดือดปุ๊บๆแล้วนะครับเนาะ ใส่ครับ ใส่พริกพริกที่เขาตำไว้นะ ใส่ไปเลยครับ นั่นนะโอ้โห สุดยอดครับพี่น้องเอ้ย ไม่อยากจะเอ่ย สุดยอด ยังพอนะครับ น้ำที่เขา ตำโคกตะกี้ใส่ไปเลยครับ น้ำล้างโคกครับ จวดโอ้โห สุดยอด อันนี้ของล้ำครับ น้ำล้างโคก ตุ๋นไปก่อนนะครับเนาะ ตุ๋นไปให้มันเดือดเดือดทำน้อย เดี๋ยวเขาจะมาใส่เห็ดนะครับ โอเค ตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะครับ เอาเห็ดใส่แล้วครับ เห็ดหูหนูกัน เห็ดหูหนูลงไปเลย บึ้ม ทีเดียว สุดยอดครับ อาหารเมนูนี้ เดี๋ยวเราสักการมันเดือด เดี๋ยวใส่เห็ดขอนกันนะครับเนาะ ต่อไปก็ใส่เห็ดขอนนะครับเนาะ ใส่เห็ดขอนลงไปเลย ทีเดียวครับผม ทีเดียว เหมาะขนาดครับเนี่ย ล้ำขนาดเด้อ ถ้าได้กินนี่สุดยอดละอาหารเหนือบ้านเรา โอเคครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาปรุงเนาะ แล้วแต่คนมักคนชอบนะครับ สูตรรสรสดีใส่ไป แล้วแต่คนมักคนชอบ ขาดเค็มขาดจางก็ใส่ไปเลยครับผม โอ้ ล้ำขนาดแน่นอนเลยเนี่ย สุดยอด รอมันเปื่อยมันสุกน้อยหน่อย เดี๋ยวเขาเอาผักละมาใส่ โอเคครับ ตอนนี้ก็ เห็ดสุกอะหยังสุกแล้วเนาะ เขาก็เอานี่มาใส่เลย ผักละบ้านเขาเนี่ย ใส่ไปเลยครับ โอ้โห อันนี้ผมได้เป็นมัดเด้อครับเด้อ สุดยอดอะผักละบ้านเขา หนาบลงไปครับ หนาบลงไปเดี๋ยวมันก็สุก สุดยอดอะ ใส่ผักหลายๆมันตึงลำ ใส่ทั้งหมดเลยอะ เนี่ยสุดยอด กินได้จนวันพุธพุ่นอะ อืม นี่ครับ เสร็จแล้วครับ แค่อิ่มได้ครับ ง่ายๆ อาหารเหนือบ้านเรา จะได้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยจะได้อัดคลิปต่อๆไปเลยครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ